สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไป บัดนี้ได้เวลาของ ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยออกอากาศเราพี่น้อง มาเบิ่งหน้าปกงามๆก่อน เบิ่งให้ไรหน้าปกก่อนพี่น้องเบิ่งเอาสีสันก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังไปเบิ่ง ดาวจนสตาร์กับลาวประตูชัย มื้อเช้านี่ดาวจนสตาร์บ่ทำงานพี่น้องลาวประตูชัยทำอยู่สามรอบอยู่ ดาวจนสตาร์บ่ออกงานมื้อเช้าขาดทำงานจังได้บุบ่จัก เอาไม้มือนี่มืออื่นเช้าเอาไม้เนาะแก้ไม้พี่น้อง มื้อเช้าแก้งานให้ แก้ดาวจนสตาร์ให้สุดลาวประตูชัยได้สามอยู่ ดาวจนสตาร์มาผู้เดียวหลุดซ้ำ แต่เก่าเขาเก่งไหมดาวจนสตาร์เที่ยวนี้บ่เข้า เอาไม้เอาไม้พี่น้องมาเบิ่งกันไหมเนาะ ว่าเขาก็เอาไม้ก็มีแก้มือกันได้อยู่ ว่าเขามือนี้ก็เอามือรุ่น ว่าเขามือรุ่นก็เอามือรุ่นไปอีกเนาะพี่น้อง ตามเอาให้จนได้พละ จนได้จนร่ำจนรวยพละแต่ว่าอยากให้เขาธรรมดาแต่อยากให้เขาคู่มือเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามก็ได้พี่น้องผู้ติดตามผู้เบิ่งผู้นำ ผู้ตามก็อยากให้ได้ซุมือละแต่ว่าก็ มันก็มาหลุดเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดคือว่าล่ะ มันเป็นของคำนวณเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขคำนวณ ก็มีเขาแน่มีหลุดแน่ บางเทีก็เขาต่อกันเป็นสิบมือมันก็มีเป็นอาทิตย์มันก็มีพี่น้องเป็นอาทิตย์เป็นสิบมือ บางเทีก็เว้นมือเว้นมือนะพี่น้อง เขามาผู้เดียวดอกดาวจนสตาร์เขาบ่มามีหมู่ดอก เขาเขามาแจมหมู่ ให้พี่น้องเบิ่งแจมหมู่ซื่อๆเบิ่งให้ไหลเบิ่ง วิวทิวทัศน์งามๆยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เบิ่ง อยู่แล้วก็ไปเบิ่ง ดาวโจรสตาร์ต่อละพี่น้องเนาะ มาพี่น้องบัดนี้ เบิ่งนั่นก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้ไหลมาแล้วก็มาเบิ่งดาวโจรสตาร์ต่อเลยพี่น้อง กับ ลาวประตูชัยต่อเลย ดาวโจรสตาร์มือเศร้านี้บ่เป็นทาพี่น้องเอ้ยหลุดไปเอาไม้พี่น้องแก้มือแก้มือ เศร้านี่หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆของดาวโจรสตาร์ สุดลาวประตูชัย จัดใบไห้อยู่สามหลุดอยู่พี่น้อง แต่บ่มีแตกบ่มีจอเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ขอแต่มามาหลุด พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าขอให้เขาวิ่งหลุดขอให้หลุด ให้หลุดผ่านกะได้แล้ว ก็อยากให้แตกทุกรอบทุกรอบผลแล้วเนาะพี่น้อง เอาเมื่อวานเมื่อเช้านี่ดาวโจรสตาร์วันที่ยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลุดไปพี่น้อง ลาวประตูใจ เด่นซีล่องหาเขาเขา เขาตัวสำรองพี่น้องเขาลูดหา ได้สิบห้าลูด ลาวสันติภาพหลุดไป ประชาชน ประชาชนลาว เด่นหนึ่งร่องหกเขาตัวสำรองอีกพี่น้อง เขารูดหกได้หกหกพี่น้อง เบิ่นก็ยังผ่านได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาเอกตาพี่น้อง สุดท้ายเด่นเจ็ดเขาตัวเด่นเลยพี่น้อง เขารูด สี่เจ็ดพี่น้อง ได้รูดสี่เจ็ด อ่ะวันนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบสองกันเนาะพี่น้องเนาะ สิมีตัวใดแน่เขามาเบิ่งเขามาเชียร์เขามาแชร์กันได้พี่น้องเด้อเขามาเบิ่งน้ำกัน มาส้มน้ำกันมาเชียร์น้ำกัน เดินดีๆกะอยากให้ เต็มเต็มผลแล้วเนาะพี่น้องเนาะธรรมดากับพี่น้องก็เขามาเบิ่งมาเชียร์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อช่วยกันมาเบิ่ง มาส้มหลายๆดาวโจรสตาร์ วันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่พี่น้อง จับคู่ หกเจ็ด หกหนึ่ง พี่น้องว่าเขียนตัวใหญ่มันเต็มหน้ากระดาษพี่น้องกันมันเต็มก้อนมันหล่น จำเขาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อจิ้มขยายเอาขยายเบิ่งเอามัน เขียนตัวใหญ่กว่านี้มันก็เต็ม หกศูนย์ เต็มกระดาษ เอ สี่ นะพี่น้องบ่มีหมองเขียน เขียนพอดีพองามซะนี่นะพี่น้องว่าว่าเห็นกัน เมื่อจำเข้าไปสิเห็นอยู่ดอก ขยายเอาวิ่ง หกศูนย์ วิ่งหกศูนย์ มือจิ้มเข้าไปขยายเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หกศูนย์ กลมหกศูนย์ ร่องหกหนึ่ง ร่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นหกร่องศูนย์ ลาวประตูชัย ประตูใส่จับคู่ สองสาม หกเจ็ด เจ็ดแปด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดวิ่ง กลมหกเจ็ด ล่องสองสาม ล่อง เจ็ดแปด คู่วิ่งเด่น คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด ลาวสันติภาพ สันติ ภาพ จับคู่ หกห้า ห้าเก้า ห้าเก้าสองห้า วิ่ง วิ่ง ห้าเก้า วิ่งห้าเก้า กลมห้าเก้า ล่อง หกห้า ล่องสองห้า คู่วิ่งเด่นหาล่องเก่า ประชาชนลาว ประชาชน ลาว ประชาชนลาว จับคู่ หกห้า สองสาม สองสาม หนึ่งเจ็ด วิ่ง สองสาม สองสามวิ่ง กลมสองสาม ล่องหกหาล่องหนึ่งเจ็ด คู่วิ่งเด่นสาม ล่องสอง ลาวเอ็กตา เอ็กตา จับคู่ แปดเจ็ด หกสี่ เก้า เก้าแปด วิ่ง หกสี่ วิ่งหกสี่ กลมหกสี่ ร่อง แปดเจ็ด ร่องเก้าแปด คู่วิ่งเด่นสี่ ร่องหก กลุ่ม กลุ่ม จับคู่เห็นบ่แม่น <laughs> เรื่อง หกหกคนไปหลงแล้ว หกหก เก้า สามสี่ เก้า แปดสอง สองสาม แปด เขามาฟรีได้อพี่น้องเด้อไปเขามาในกลุ่มกับเขาฟรีว่าได้เสียเงินดอกพี่น้องเขามาโลด ว่ามีรายเสีย มีแต่รายได้ เอาเลขไปรุ่นก็ได้แล้ว แคปหน้าจอพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ได้ เอาไปลุ้นโชคกัน มืออื่น เศร้า ใครเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ดาวโจรสตาร์ วันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ หกเจ็ดหกหนึ่งหกศูนย์ วิ่งหกศูนย์กลมหกศูนย์ล่องหกเจ็ดล่องหกหนึ่งคู่วิ่งเด่นหกล่องศูนย์ ลาวประตูชัย สองสามหกเจ็ด เจ็ดแปด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องสองสามล่องเจ็ดแปดคู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด ลาวสันติภาพ หกห้าห้าเก้า สองห้าวิ่งห้าเก้ากลมห้าเก้าล่องหกห้าล่องสองห้า คู่วิ่งเด่นห้าล่องเก้า ประชาชนลาว หกห้าสองสามหนึ่งเจ็ดวิ่ง สองสามกลมสองสามล่อง หกห้าล่องหนึ่งเจ็ดคู่วิ่งเด่นสามล่องสอง ลาวเอกตา เจ็ดแปด หกสี่ เก้าแปดวิ่ง หกสี่กลมหกสี่ล่อง แปดเจ็ดล่องเก้าแปด คู่วิ่งเด่นสี่ล่องหก พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็โศกโศกมันมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อลำรวยลำรวยกันทุกคู่ทุกคน เงินน่องทองไหลพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ยให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกเทื่อนึงกับมืออื่นพลพี่น้องสุดใหม่สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี